มาค่ะทุกคนอาหารเช้าของลี ไข่เจียวขนมปังแล้วก็เบคอน ก่อนไปทำงานวันนี้ลีเข้าสายค่ะเข้าบ่าย หมอกลงยังไม่หยุดค่ะ 3-4 วันแล้วหมอกลงทั้งวันเลย ลูกชายนอน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ เช้าเช้าวันที่หมอกลง 3-4 วันแล้วค่ะที่หมอกลง อากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าอุณหภูมิก็เริ่มดีขึ้นนะ เพราะว่าหิมะที่พื้นก็เริ่มละลายแล้ว ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องดีกว่า จริงๆแล้วอ่ะก็หัวข้อคลิปเนี้ยลีก็ไม่อยากพูดนะ เพราะว่าผู้หญิงไทยหลายคนเมียฝรั่งหลายคนก็ทำคลิปนี้มาแล้ว แต่ว่าที่ลีอยากทำเพราะว่า มันมีเหตุจูงใจ มันมีเหตุขึ้นมาลูกขึ้นมา มันมีเหตุที่จะอยากพูด เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เจอ ก่อนหน้านั้นไม่เคยเจอด้วยตัวเองนะเมียฝรั่งต้องทำงานหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้ไปเจอด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าลีกลับบ้านหลังจาก 6 ปีไม่ได้กลับบ้าน ลีเพิ่งกลับเมืองไทยมาเมื่อเดือนมกราค่ะ 2 เดือนที่แล้ว2เดือนค่ะ 2 เดือนที่แล้วเพิ่งกลับเมืองไทยไป แล้วคราวเนี้ย ลีไป เที่ยวภูเก็ตครั้งแรกในชีวิตที่ลีเที่ยวภูเก็ตนะ ก็ไปร้านนวดค่ะ ไปร้านนวดนวดเท้าลีต้องการนวดเท้าเฉยๆ ก็ไปร้านนวดไปกับแฟน แต่แฟนไม่นวดแฟนลงเล่นน้ำส่วนลีนวดเท้า ก็ พี่คนที่นวดนะคะเขาก็คุยนู่นคุยนี่เนาะลีบอกตรงๆนะลีอ่ะเวลาลีไปนวดน่ะลีอ่ะคือลีเอาหูฟังไปเอาโทรศัพท์ไปลีก็จะนอนฟังเพลง นอนแบบให้เขานวดแบบสบายๆไม่ต้องพูดอะไรคือต้องการความสงบคือลีต้องการอย่างนั้น แต่พี่เขานี่ก็พูดพูดพูดถามนู่นถามนี่เราไม่รู้นะว่าทุกคนหรือเปล่าต้องขออภัยนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ใช่หมอนวดทุกคนหรอกค่ะที่ทำแบบนี้ ก็นวดไปแล้วก็คุยกับเราไปแล้วก็จะมี 3-4 เตียงนะที่นวดฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะพูดภาษาไทยกันนะคนนวดนะข้างๆอีกคนนึงเพื่อนร่วมงานเขาก็จะนวดคนฝรั่งแล้วเราก็นวดให้เราด้วยอะไรเงี้ยเขาก็นั่งคุยกันจริงๆแล้วอะ ลีว่ามันไม่ค่อยจะมีมารยาทเนาะลีไม่รู้นะขออภัยนะคะไม่ใช่ทุกคนเนาะ ก็ถามไถ่เนาะว่าแต่งงานเขาก็เห็นเราเดินไปกับแฟนเนาะเขารู้ว่าเราได้แฟนฝรั่งอะ เขาก็ถามลีว่าได้แฟนคนประเทศอะไร ลีก็บอกไปเนาะคนนอร์เวย์นี่แหละก็ลีก็บอกไป แฟนยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ แฟนยังหนุ่มอยู่เลยเนาะก็งงแฟนยังหนุ่มอยู่ ส่วนใหญ่แล้วเขาลีคงคิดว่าที่เขาบอกแฟนยังหนุ่มอยู่ลีก็คงคิดไปเองว่าส่วนใหญ่เมียฝรั่งที่พาฝรั่งไปเที่ยวก็คงจะได้ผัวแก่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะเป็นเรื่องปกติของเมืองไทยค่ะ ก็เขาก็ถามแฟนยังหนุ่มอยู่เนาะเราก็รุ่นเดียวกันเราก็ไม่อยากบอกเนาะลีก็พยักหน้ายิ้มยิ้มก็เงียบไปกะว่าจะเสียบหูฟัง <laughs> ก็เขาก็ชวนคุยต่อว่าแล้ว แฟน คง คือ คำถามเนี้ยลีว่าเสียมารยาทนะเขาถามลีว่าแฟนทำงานอะไร เรายังไม่เคยรู้จักกันเลยทุกคนนิสัยคนไทยลีคิดว่ามันเป็นนิสัยปกติของคนไทยนะลีก็เขาทำงานอะไรเขาก็ชวนคุยสารเพเหระเราก็ยิ้มไปต่อไปเราอยากจะบอกพี่เขานะว่าเราอยากฟังเพลงอยากต้องการความสงบเราก็ไม่อยากเสียมารยาทเหมือนกันเนาะเขาก็คุยลีก็บอกแฟนว่าทำงานอันนี้นี้นะเขาบอกอุ้ยงั้นสบายสิน้องก็ไม่ต้องทำงานสิอ้าวน้องก็ไม่ต้องทำงานสิแล้วรู้ได้ไงว่าเราสบายเราก็สบายแต่เราก็ไม่บอก ก็ลีก็บอกไปนะว่ามันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะทุกคนน่ะไปอยู่ที่นู่นก็ต้องทำงานหนูก็ทำงานลีก็บอกว่าลีอ่ะก็ทำงานเหมือนกันทำงานอันนี้นะอันนี้นี่โอ๊ยทำทำไมล่ะอะไรเงี้ยทำทำไมล่ะแฟนก็ ลีก็ไม่ได้บอกว่าฐานะแฟนลีดีนะลีก็บอกว่าทำงานแล้วลีก็บอก กับพี่เขาว่าคนที่นู่นน่ะเขาต้องทำงานจริงไหม คนที่นู่นก็ต้องทำงานแต่ลีไม่พูดนะลีไม่บอกพี่เขา ก็ขี้เกียจอธิบายค่ะลีก็ทำเป็น เสียบหูฟังเลยลีก็เสียบ ฟังเพลงเลยกับโทรศัพท์อ่ะคือหลับตาคราวนี้พี่เขาก็คงรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าลีเริ่มมารำคาญแล้ว <laughs> รำคาญค่ะรำคาญ ก็นั่นแหละค่ะที่เจอด้วยตัวเองคือเรา ลีไม่รู้นะผู้หญิงไทยที่มาอยู่ต่างประเทศมาอยู่นอร์เวย์เป็นว่านอร์เวย์แล้วกันมาอยู่นานๆเราจะรู้ว่าสังคมเมืองไทยสังคมฝรั่งมันต่างกันมากมารยาทหรืออะไรเงี้ย ลีก็คิดว่ามันเป็นเมืองไทยเนาะเราก็เกิดอยู่ที่นู่นเราก็รับได้แต่ว่าบางคนเขา มันส่วนตัวเกินอ่ะลีก็เลยอยากจะมาบอกนะคะว่ามาเล่าให้ฟังว่าที่ลีตั้งหัวข้อคลิปไว้ว่า เป็นเมียฝรั่งเราต้องทำงานอ่ะหมายถึงจนเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะไม่ได้หมายความว่าจนนะคะถามลีบอกเลยนะคะว่ามนุษย์ทุกคนนะคะก็ต้องทำงานจะเป็นคนไทยคนฝรั่ง คนทั่วโลกอะรวยมหาศาลเขาก็ต้องทำงานถ้าไม่ทำอะเขาผลิตเงินเองไม่ได้นะคะคนเราผลิตเงินเองไม่ได้มันก็ต้องทำงานทำธุรกิจถึงจะมีเงิน แล้ว คนที่ทำงานกินเงินเดือนอะอย่างเราเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจนอย่างเมืองไทยคนที่เขาทำงานประจำมีเงินเดือนรับราชการเขาก็อยู่ได้อย่างสบายๆแต่ที่อยู่ที่เนี่ย ดีมันสบายกว่าตรงที่หนึ่งคือ ถ้าเราได้ทำงานอะลีได้วันหยุดได้เงิน ได้เงิน holiday ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ลีเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมงานลีที่เขาเป็นคนนอร์เวย์นะคะครอบครัวที่เขาเป็นคนนอร์เวย์ เขาจนกว่าเราอีกเขาก็ทำงานเหมือนเราเขาก็จนกว่าเราเขาไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศเราถามเขาเขามีลูกเนาะเขาก็มี ผ่อนบ้านผ่อนรถเหมือนกันทุกคนแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะเที่ยวลีมีความภูมิใจนะที่ลีทำงานมีบ้านมีรถแล้วก็มีงานที่มั่นคงทั้งสองคนไม่จำเป็นต้องรวยมหาศาลค่ะลีได้ไปเที่ยว ถึงเกือบ20ประเทศนะลีไม่ได้คุยนะคะคนอื่นน่ะอาจจะได้ไปเที่ยวเยอะมากกว่าลีเมื่อเปรียบเทียบแล้วแต่ลีก็ภูมิใจว่าลีได้ไปเที่ยวหลายประเทศแล้วต่างประเทศก็คือจะถามว่าจนไหมเราทำงาน ถ้าจนน่ะลีคงไม่มีโอกาสได้กลับเมืองไทยหรือไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ยนหยุดยาวกับแฟนคงไม่มีโอกาสค่ะถ้าจนเอาเป็นว่าเราถือว่าเราฐานะ พอมีพอกินค่ะไม่ต้องรวยมหาศาลแต่ก็ไม่ได้จนคือผู้หญิงไทยทุกคนที่มาอยู่ที่ต่างประเทศน่ะก็ทำงานทุกคนฝรั่งเขาก็ทำงานค่ะต้องเข้าใจนิดนึงเอาความคิดโบราณคิดเก่าๆความคิด100 ปีที่แล้วว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้วจะต้องมาเป็นคุณนายมานั่งแบบมาดามอุ้ยอย่างที่คิดคนอื่นๆเขาทำกันไม่มีนะคะก็คือลีอยากมาระบายนิดนึงคือเจอด้วยตัวเองค่ะก็เลยถาม ก็ไม่ใช่เฉพาะหมอนวดนะคะที่ลีไปนวดแท็กซี่ที่เรานั่งจากสนามบินภูเก็ตไปโรงแรมแท็กซี่คนนั้นก็ถามซอกแซกเหมือนกันถามว่าไปอยู่ที่นู่นยังไงทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนเท่าไหร่ถามไปนู่นเลยอ่ะทุกคน แบบลีแบบ กลับเมืองไทยคราวนี้ ไม่ค่อยจะประทับใจสักเท่าไหร่หรือเรากลมกลืนกับวัฒนธรรมที่นี่แล้วคือเราก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆทุกคนอาจจะเป็นเหมือนลีลีก็บ่นไปค่ะคลิปนี้ขอบ่นค่ะคือทุกคนต้องทำงานค่ะมนุษย์ต้องทำงานทุกคน น้อยถ้าใครอยากจะเป็นคุณนายก็ ยังไงล่ะ บอกไม่ถูกก็เป็นไปอยากเป็นก็เป็นแล้วเราลีไม่เคยเป็นคุณนายค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะก็เนี่ยค่ะลีมาบ่นให้ทุกคนฟังก็ทนรับฟังลีนิดนึงเนาะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆลี เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยลีต้องไปทำงานแล้วก่อนไปทำงานก็ต้องบ่นจริงๆเราไม่อยากทำคลิปนี้นะแต่ก็อยากแบบโมโหในใจนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ทนระบายนิดนึงมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนลีไปแล้วค่ะน้องหมา <laughs> น้องหมา รำคาญค่ะรำคาญบ๊ายบายค่ะ